เห็ดตับเต่าพวกนี้นะคะ แนะนำว่าให้ฝังเชื้อในหน้าฝนจะดีที่สุดนะคะ หน้าแล้งไม่แนะนำให้ฝังเชื้อเลยนะคะ เพราะว่า เพื่ออุณหภูมิความร้อนเกินนะคะ จะทำให้เชื้อเห็ดตายได้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องป๊อบปี้วิถีชนบทอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็มี FC ถามมาว่า เชื้อเห็ดตับเต่าที่นำมาลงไว้นะคะฝังดินลึกไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเชื้อเห็ดนะคะ ในสวนที่เราลงไว้ว่ามีดอกบานไหม เดี๋ยวเราจะไปทำวิธีฝังเชื้อเห็ด อีกครั้งหนึ่งให้ FC ได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่ามีดอกเห็ดไหม นี่นะคะ บริเวณที่เราลงเชื้อเห็ดไว้นะคะ ทีนี้เราเดินมา ก็ไม่ได้เอาไปแกงนะคะ นี่ อันนี้ก็ ไว้ให้เขา เป็นเชื้อต่อไปนะคะ นี่เราจะเอาดอกนี้ไปลงนะคะ เราจะเก็บดอกนี้ไป ทีนี้ ขามันเราจะเอาไว้ให้เป็นเชื้อในแปลงนี้นะคะ แต่ ดอกมันนะคะ ที่เป็นสปอร์อยู่ในดอกแก่แบบนี้นะคะ สปอร์ของเชื้อเห็ดจะอยู่ที่ใต้ดอกนี้นะคะ อันเนี้ยเราจะปีนี้เราจะเอาไปฝังไว้ใต้ต้นเสม็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ให้ FC ดูนะคะ ว่าฝังลึกฝังแบบไหนนะคะ ฝังยังไงนะคะ เดี๋ยว โอ้โหแบบว่า <coughs> เราไม่มาติดงานบวชหลานเนาะไม่ได้เข้าป่ามา2 วันดูสิคะ นี่ มีอีกดอกนึง อันนี้เราก็จะเอาไปด้วยนะ นี่โอ้ย เนี่ยดอกแก่ๆแบบนี้แหละ นี่อีกดอกนึง นี่อีกดอกนึงอันนี้ก็แก่แล้ว เนี่ยนะคะ เราก็จะเอาไป ด้วยแต่ขามันเอาเป็นเชื้อไว้นี่ ขามันเอาเป็นเชื้อไว้นะคะ ฝังไว้ใต้ต้นไม้นี่ก็ได้ แต่เอาดอกแก่ไปนี่ได้3 ดอกแบบนี้นะคะ ดอกแก่ๆบานๆแบบนี้นะคะ นี่3 ดอกแบบนี้แหละเอาไปฝัง ปีนี้เราจะไปฝังไว้ใต้ต้นเสม็ดนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยว พบกันอีกทีนึงตอนที่เราไปอยู่ใต้ต้นเสม็ดนะคะ เดี๋ยวเราขอไปตั้งกล้องตรงนู้นก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็มาเก็บดอกนะคะ ตรงนี้นะคะที่เราจะมาลงเชื้อเห็ดตับเต่านะคะ อันนี้คือต้นเสม็ดนะคะ หรือบางพื้นที่ก็จะเรียกผักเม็กนะคะ แถวบ้านเราก็เรียกผักเม็กนะคะ ภาษาลาวภาษาอีสานนะคะ เอิ่นผักเม็กนะคะ ทีนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นมังคุดนะคะ เราก็จะมาลงเชื้อไว้รอบๆต้นเสม็ดนะคะ ของเราเห็นไหมคะ ตรงนู้นก็จะเป็นต้นเงาะนะ คือบริเวณพวกเนี้ยจะไม่ได้ลง สารเคมีนะคะ นี่นะ เดี๋ยวเราตั้งกล้องก่อนนะคะ คือต้นเสม็ดของเรานะคะ เห็นไหมคะว่าบริเวณที่เราจะลงเชื้อเนี่ยก็จะมีแสงแดดที่ส่องถึงลำไรนะคะ จะไม่ถึงกับร่มมากแล้วก็จะไม่ถึงกับแดดจัดนะคะ ก็จะมี ต้นไม้อื่นที่ อยู่รอบๆนะคะ คือแสงแดดรำไรนี่คือต้นเสม็ดหรือต้นผักเม็กนะคะ นี่เราก็ปลูกไว้กินยอดนะคะ หักกิ่งนี้ออกก่อน ทีนี้ เราจะมาลงนะคะ ลงไว้ที่โคนต้นเสม็ดนะคะ วันนี้เราจะไม่ได้มีจอบกับเสียมมานะ เรามีแต่มีด นะคะนี่ก็จะมาขุดนะคะ มาขุดรอบๆนะคะ ขุดรอบๆ เราจะขุดลึกแค่ ประมาณ สัก5 เซนนะคะ รอบๆต้นเสม็ดนะคะ ขุดให้ถึงรากเขานะคะ ความลึกสักประมาณ5 เซนพอนะคะ ไม่ต้องฝังลึกมาก เพราะว่าอันนี้เราฝัง ในต้นฝนนะคะ พื้นดินเราชุ่มน้ำนะคะ เห็ดตับเต่าพวกนี้นะคะ แนะนำว่าให้ฝังเชื้อในหน้าฝนจะดีที่สุดนะคะ หน้าแล้งไม่แนะนำให้ฝังเชื้อเลยนะคะ เพราะว่า ด้วยอุณหภูมิความร้อนเกินนะคะ จะทำให้เชื้อเห็ดตายได้นะคะ แล้วก็ เราลดน้ำไม่เพียงพอเชื้อเห็ดก็ตายนะคะ ในหน้าฝนอย่างนี้นะคะ ฝนตก เราไม่ต้อง รดน้ำนะคะ เราจะรดน้ำแค่ตอนที่เนี่ยตอนที่เราลงเชื้อเห็ดนี่แหละ พอหลังจากนั้นเราก็ จะ ไม่รดน้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนก็ตก เมื่อกี้ได้ยินเสียงฝนไหมคะ นะคะ โอ้ยนะเดี๋ยว ให้ดู ดินใกล้ๆนะคะ ก่อน นี่นะคะ เสียงฟ้าร้องคืนๆเลยนะคะ นี่คือดินที่เราขุดแล้วนะคะ เนี่ยก็จะประมาณนี้เองลึกประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเห็นรากของเสม็ดนะคะ เนี่ย จะเห็นรากของเสม็ดนะคะ สปอร์เห็ดนะคะ ก็จะมาเกาะที่รากของเสม็ดนี่แหละ ทีนี้เขาก็จะออกดอกไปตามรากนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะขุดประมาณนี้ ฝังไว้ใกล้ๆโคนนี่แหละนะคะ นะคะ ทีนี้นี่ ดอกเห็ดนะคะ ที่เราได้มา แล้วก็มาขยำแบ่งนะคะ โรยไปรอบๆแบบนี้เลยนะคะ โรยไปรอบๆแบบนี้ ยิ่งใส่เยอะยิ่งดีนะคะ ดอกเห็ดเรามีเยอะยิ่งดี เชื้อจะได้ติดเร็วนะคะ เมื่อก่อนโลละตั้ง600นะคะ เดี๋ยวนี้ก็อยู่ที่โลละ200นะคะ นี่นะคะ ก็โยนไว้แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ พอเราโรยเชื้อไว้ เชื้อเห็ดดอกเห็ดแก่ๆไว้แบบนี้แล้วนะคะ ในนี้คือขี้วัวนะคะขี้วัวแห้งนะคะ ขี้วัวเราก็จะนำมาโรยเพื่อให้เป็นอาหารของสปอร์เห็ดนะคะ เราใส่ให้เห็ดกินต้นไม้เราก็ได้กินด้วยนะคะ นี่นะคะเราก็โรยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ กลบดินนะคะ กลบดินเอาดินที่เราขุดมานั่นแหละทั้งกบทั้งใบไม้ทั้งดินนะคะกบทับไปเลยแบบนี้นะคะ แต่ถ้า บ้านไหนที่เลี้ยงไก่ก็แนะนำว่าให้หาไม้มาคุมไว้กันไก่เขี่ยหน่อยนะคะ นี่นะคะ ก็ จะประมาณนี้นะคะวิธีลงเชื้อเห็ดโขมมันไม่ยากเลยนะคะขอแค่เรามี ดอกเห็ดแก่มานะคะ ฝนก็จะตกอยู่หรอกทีนี้ ถ้าพื้นที่ไหนฝนยังไม่ตกนะคะก็รดน้ำก่อนนะคะ แต่ของเราเนี่ยคาดว่าอีก1 ชั่วโมงข้างหน้านี้ฝนก็จะตกแล้วนะคะแต่เราก็รดน้ำก่อน นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปแล้วนะคะไม่เข้าใจตรงไหน นะคะ ก็ให้เข้ามาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ สำหรับวิธีการลงเชื้อเห็ดตับเต่านะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาตอบคำถามของเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ